โปรแกรม HArmonyCa ทำการฉีดรักษาเจ็บไหมแล้วเราต้องพักฟื้นหรือเปล่านะคะ เชื่อว่าหลายท่านที่กำลังสนใจก็จะเริ่มมีคำถามว่าเอแล้วฉันต้องเตรียมตัวอย่างไรหลังการรักษานะคะคำตอบนะคะก็คือตัว HArmonyCa เนี่ยเราแทบไม่จำเป็นต้องเตรียมเวลาในการพักฟื้นหรือว่าการรักษาตัวหลังจากการทำหัตถการเลยค่ะ หลายๆคนนะคะที่เข้าการรับการรักษาด้วยการฉีด HACA รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว HACA เองเนี่ยเขามีตัวยาชาผสมอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะแปลว่าอย่างบางเคสเนี่ยเลือกที่จะไม่แปะยาชาก็ยังสามารถทำการรักษาได้ เพราะว่าหมอจะทำการฉีดนะคะ ผ่านเข็มปลายทู่เล็กๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีแค่แผลรูเข็มเล็กๆนะคะ โอกาสในการเขียวช้ำเนี่ยมีไม่มากนะคะ รวมถึงนะคะภายหลังการรักษาเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองมากนะคะ ก็คือคนไข้นะคะจะมีรอยแผลแปะรูเข็มเล็กนิดเดียวนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำการนวดนะคะ หรือว่าคลึงตัวยาภายหลังการฉีดรักษา ซึ่งก็เรียกได้ว่าคนไข้นอกจากระหว่างการรักษาไม่เจ็บแล้ว หลังการรักษาเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ สามารถใช้ชีวิตนะคะทำกิจวัตรประจำวันนู่นนั่นนี่ได้ตามปกติเหมือนกับที่เราใช้ชีวิตตามปกติของเราเลยค่ะ